ตอนนี้ผมจัดเสร็จแล้วครับ จัดมุมเสร็จแล้ว <laughs> อันนี้ไข่เค็มครับ คำใหญ่เลย สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ผมสิมากินตำอันส้มตำที่แบบว่ามันมาในรูปแบบซองครับ รูปแบบซองของมาม่าครับ โอเค มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมสิใส่ให้เบิ่งเด้อครับ นี่ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเครื่องปรุงมันครับ น่าจะเป็นปลาแดกครับ คาดว่า ไหนลองใส่เบิ่งดู ดำๆ เลยครับแบบนี้ อันนี้ผมว่าเป็นแคบหมูครับ แบบนี้ อันนี้แคบหมู แบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ ส่วนไข่น่ะ ผมว่า เอ้ย ส่วนไข่น่ะ มันบ่เกี่ยวครับ ผมเติมมาซื่อๆ ครับ เพราะว่ามันจั่งแซ่บครับ เติมใส่ไข่เพิ่มทวีคูณความแซ่บครับ นี่ครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ อันนี้ไข่เป็ดด้วยครับ ที่ผมซื้อมาจากตลาดครับ เฮ็ดมุมใดวะ มันจั่งสิถ่ายแบบจัดให้กินก่อนครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมจัดเสร็จแล้วครับ จัดมุมเสร็จแล้ว <laughs> จัดละ แต่ผมขอลองกินเบิ่งนะครับ แซ่บหลายครับ ผมว่ามันโคตรแซ่บเลยครับอันนี้ แซ่บ เส้นค่อนข้างติดกันครับ แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่ามันต้มจั่งใด จั่งบ่ให้มันติดครับ ผมต้มบ่ค่อยเป็นปานใด แซ่บหลายอีหลีเด้อครับ อันนี้ไข่เค็มครับ คำใหญ่เลย โคตรแซ่บครับทุกคน ไข่นี่เบิดละเหลือแค่เส้นครับ ค่อนข้างเผ็ดอยู่ครับ กินเสร็จเบิดแล้วครับ ค่อนข้างเผ็ดไปละ โอเคครับทุกคน ผมก็กินเหลือแค่นี้ละรวมๆแล้วมันคือว่าแซ่บครับ แบบว่ารสชาตินี่มันสิเป็น เปรี้ยวๆออกหวานๆเผ็ดๆครับเปรี้ยวๆเปรี้ยวหวานเผ็ดครับ รสชาติมัน โอเคครับ ผมไปก่อนเด้อครับ